สวัสดีครับ ท่านใดเจอปัญหาว่า Windows 10 หรือ Windows 11 ขึ้นแบบนี้หลังจากบูตเข้ามานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกรณีที่เราปิดเครื่องไม่สมบูรณ์ เรากดปิดหรือก็ Windows ค้างนะครับ มาดูวิธีแก้ไขง่ายๆกันด้วย Hiren Boot ตามคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องมาทำ USB ที่ Boot Windows PE ได้เพื่อให้เป็นการ Boot เข้า Windows จาก USB นะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ซอฟต์แวร์ที่อยู่ใน Windows PE เพื่อจัดการ Hard Disk นะครับ ผมจะเสียบ USB ไว้แบบนี้
หลังจากนั้นให้คุณดาวน์โหลด ISO ของ Hiren Boot มาโดยการค้นหาทาง Google นะครับ เป็น Hiren Boot ดาวน์โหลดแบบนี้ แล้วก็ เข้ามาที่ดาวน์โหลด Hiren Boot CD นะครับ เราจะใช้ Windows PE นะ ตัวนี้จะเป็น Hiren Boot CD PE x64 นะครับ คุณก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์นี้เลยครับ เพื่อที่จะเอาไปเขียนใส่ USB นะครับ คุณก็จะได้ไฟล์มาซึ่งผมดาวน์โหลดมาแล้วนะ ผมดาวน์โหลดมาจะเป็นไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นให้คุณดาวน์โหลดอีกโปรแกรมหนึ่งเป็นโปรแกรม Rufus นะครับ ค้นหา Rufus แบบนี้ เพื่อที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมมาเขียน ตัว ISO ไฟล์ลงไปใน USB ได้นะครับ คุณก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ผมดาวน์โหลดมาแล้วเช่นกันนะครับ เรามาเริ่มกระบวนการเขียนได้เลย ซึ่งผม เสียบ USB เข้าไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ ผม Copy Rufus มาใส่ใกล้เคียงกันเพื่อให้ง่ายนะครับดับเบิลคลิกที่ rufus.exe นะครับ ก็จะได้โปรแกรม Rufus หน้าตาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นให้คุณ ติ๊กตรงนี้นะครับ list USB hard drive นะครับ เขาก็จะ list USB ซึ่งเป็น USB ที่เสียบเข้าไปไม่ใช่ hard disk นะครับ ถ้าเป็น hard disk เขาจะไม่โชว์ขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยไม่ให้เขียนทับนะครับ เขาจะโชว์เฉพาะ USB drive หลังจากนั้นทุกอย่างเป็นค่า default ครับ เลือกไฟล์ที่เป็น Hiren Boot CD ตัวนี้นะครับ Open เลย หลังจากที่เขาโหลดมา เขาก็จะมีการเตรียมมี volume มีอะไรพวกนี้นะครับ หลังจากนั้นจะเห็นว่า ready แล้วนะครับ เราพร้อมที่จะเขียนลงไปใส่ Orico ตัวนี้ละนะครับ start เลย เขาจะถามว่าต้องการลบข้อมูลเก่าหรือเปล่านะครับ โอเคครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าได้ตัว USB ที่ boot Hiren Windows PE ได้แล้วนะครับ Close พอเรามาดูตรงนี้เราก็จะได้แผ่นเหมือนแผ่นบูตคล้ายๆ Windows เลยนะครับ ก็จะมีพวก Boot Manager อะไรพวกนี้อยู่ ถือว่าพร้อมใช้ครับ
เท่านี้ก็ถือว่าได้ USB ที่สามารถ boot Hiren ที่เป็น Windows PE ได้แล้วนะครับ อย่าลืม Save Remove ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย หลังจากนั้นก็พร้อมเราสามารถดึง USB ตัวนี้ออกมาได้ละนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปบูตกัน ให้เสียบ USB ตัว Hiren Boot เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เปิดเครื่อง เปิดปกติเลยนะครับ ถ้าเป็น Dell ให้กด F12 ย้ำๆเลยนะครับ เพื่อเข้าสู่ Boot Menu มาแล้วครับ Boot Menu ด้านบนนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อ HP ให้กด F9 นะครับ หลังจากที่บูตมาแล้วจะเจอฮาร์ดดิสก์ข้างใน WDC นี่คือ Western นะครับ แล้วก็จะมี USB ของผมเป็น Realtek นะครับ ตัวนี้นะ ก่อนหน้านี้ผมทำ Bootable เนี่ย ผมทำเป็นของ Orico นะครับ แต่ว่าตอนซ่อมเนี่ย ผมมาซ่อมด้วยตัว USB external ของ Realtek นะ มันก็เลยดูเหมือนคลิปต่อกันนะครับ ก็ผมเลือกตัวนี้ boot จากตัว USB ที่เป็น Hiren Boot นะครับ โอเค Enter โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้า Hiren Boot โอเค มาแล้วครับ เป็น Hiren Boot เวอร์ชันเดียวกัน ISO ไฟล์เดียวกันนะครับ เมาส์ใช้งานได้ หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการซ่อมเลยครับ อยู่ใน Utility นะครับ แล้วก็เลือกในส่วน Windows Recovery นะครับ มาที่ Lazy Soft Windows Recovery เลยนะครับ ตัวนี้ครอบจักรวาล จะมีหลายอย่างให้ใช้นะครับ ก็เข้ามาก่อนโอเคไปก่อนนะครับ โอเค เรากำลังจะเข้ามาตรงนี้ มีเมนูให้ใช้เพียบเลย แต่ว่าเขาบอกว่าต้องจ่ายเงินนะสำหรับบางเมนู ของผมแก้ไขหายไปแล้ว ก็เลยมาทำคลิปไว้แชร์ไว้เผื่อท่านใดเจอเคสเดียวกันนะครับ กรณีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้เลือก keyboard layout เลย เข้า Windows ไม่ได้เลย เข้า Safe Mode ก็ไม่ได้เลย เข้า Recovery Mode ก็ไม่ได้นะครับ วิธีแก้ไข One Click Fix นี่เลยครับ ปุ่มเดียวเลยครับ แท็บเดียวนี่นะ กด One Click Fix นี่เลย เดี๋ยวเขาจะซ่อมให้ทั้งหมด เหมือนโปรแกรมนี้ทาง Hiren เขาทำมาให้แล้วนะครับ One Click Fix กดเลยครับ เนี่ยครับ โอเคปึ๊บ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 เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ถ้าซ่อมจริง ๆ มันจะนานกว่านี้หน่อย อันนี้ผมซ่อมรอบ 2 นะ Finish เรียบร้อยนะครับทำเท่านี้เอง หลังจากนั้นก็ปิดครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ปิดครับ Reboot นะครับ Restart ถ้าคุณมีปัญหาเดียวกัน ขึ้นจอฟ้า ขึ้นบอกว่าในส่วนของ Recovery หายอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไฟล์ System หายนะครับ แก้ด้วยคำสั่งนี้กดปุ่มเดียวเลยนะ ลองก่อนนะครับ ถ้าหายก็คือเรียบร้อย แล้วค่อยทำการโคลนนิ่งเก็บนะครับ ตอนผมแก้เนี่ยโอ้ยโคตรลุ้นเลย จริงๆก็หามาหลายวิธีหลายคลิปมากๆนะครับ fix ด้วยแผ่น Windows 10 เองแล้วก็แล้วนู่นก็แล้วไม่หายครับ โอเค นี่แหละครับ ถ้าเกิดหายเนี่ยเขาก็จะเข้า Windows แบบนี้มาแบบนี้เลย โอ้โห โล่งอกเลยตอนนั้นนะครับ ถ้าเกิดท่านใดลองแก้ดูตามคลิปนี้แล้วไม่หายก็คอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแนวทางเพิ่มเติมให้นะครับ เชื่อว่าน่าจะหายเนื่องจากว่าโปรแกรม One Click เมื่อสักครู่เนี่ย Lazy Source เนี่ยเขาแก้หมดทุกอย่างเลยตามลำดับนะครับ ก็มาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ